สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องที่เราจะเรียนสำหรับวันนี้ก็คือ เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนลองมองไปรอบๆตัวเรานะคะ ว่ามีสิ่งต่างๆมากมายเลย บางสิ่งเหมือนกัน บางสิ่งต่างกัน บางสิ่งมีชีวิต และบางสิ่งก็ไม่มีชีวิต แต่เอ๊ะนักเรียนสามารถตอบได้หรือไม่คะ ว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต และอะไรบ้างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกันเลยนะคะ ค่ะ ครูจะให้นักเรียนสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว แล้วร่วมกันตอบคำถาม ถ้าครูให้นักเรียนหันไปทางด้านไหน ให้นักเรียนหันตามนะคะ และช่วยกันสังเกตว่ามีสิ่งใดบ้างที่อยู่รอบตัวของนักเรียนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้นักเรียนหันทางด้านซ้าย หันด้านขวา ด้านหน้า และด้านหลังค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนหันไปด้านต่างๆเรียบร้อยแล้ว นักเรียนพบกับสิ่งใดบ้างคะ ที่อยู่รอบตัวของนักเรียน ว่าแต่นักเรียนอยากจะทราบไหมคะ ว่าคุณครูพบเจอกับสิ่งใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่คุณครูเจอนะคะ เมื่อหันไปด้านต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็คือ ด้านซ้ายเจอเก้าอี้ ด้านขวาเจอหนังสือ ด้านบนเจอนก ด้านล่างเจอแมวค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ เจออะไรกันบ้าง จากการสำรวจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของพวกเรานะคะ นักเรียน นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต และอะไรบ้างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ และในวันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟัง และร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นเรื่องของกระต่ายของหนูจ๋ากับหุ่นยนต์ของน้องหนุ่มค่ะ ในเรื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ในเรื่องนี้ประกอบไปด้วยหนูจ๋าและน้องหนุ่มค่ะ หนูจ๋าเป็นพี่ของน้องหนุ่ม หนูจ๋าเป็นเด็กผู้หญิง น้องหนุ่มเป็นเด็กผู้ชายค่ะ หนูจ๋าเลี้ยงกระต่ายไว้หนึ่งตัว ส่วนน้องหนุ่มมีหุ่นยนต์หนึ่งตัวค่ะ ในทุกๆวันหลังเลิกเรียน หนูจ๋าและน้องหนุ่มจะชวนกันไปวิ่งเล่นที่สวนหลังบ้านค่ะ น้องหนุ่มกำลังวิ่งไปหาหนูจ๋า น้องหนุ่มพบว่า กระต่ายสามารถกระโดดเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองค่ะ แต่หุ่นยนต์กลับเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวไม่ได้ น้องหนุ่มจึงต้องนำหุ่นยนต์ใส่กระเป๋าเพื่อพาไปเที่ยวในทุกๆที่เลยค่ะ กระต่ายของหนูจ๋าและหุ่นยนต์ของน้องหนุ่มมีความแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ กระต่ายของหนูจ๋าสามารถกินอาหารและน้ำได้ในทุกวัน อีกทั้งยังหายใจและขับถ่ายได้ด้วยนะคะ ส่วนหุ่นยนต์ของน้องหนุ่มไม่สามารถกินอาหารและน้ำได้เลยค่ะ แถมยังหายใจและขับถ่ายไม่ได้ด้วย และหุ่นยนต์ไม่สามารถสืบพันธุ์และมีลูกให้น้องหนุ่มได้ค่ะ เมื่อท้องฟ้ามืดลงและฝนเริ่มตก หนูจ๋าและน้องหนุ่มต่างพากันวิ่งหนีฝนเข้าไปในบ้าน แต่เอ๊ะฝนตกฝนตกนี่นา แต่หนูจ๋ากลับทิ้งกระต่ายและน้องหนุ่มกลับทิ้งหุ่นยนต์ทิ้งไว้กลางฝนแบบนี้ แต่น้องกระต่ายวิ่งหาที่หลบฝน กระต่ายตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ แต่หุ่นยนต์ยังนิ่งอยู่ในสนามหญ้าไม่เปลี่ยนแปลง หุ่นยนต์ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าเลยค่ะน้องๆ ว่าแต่หุ่นยนต์ของน้องหนุ่มมีความต้องการบางสิ่งเหมือนกระต่ายของหนูจ๋าหรือเปล่านะ หุ่นยนต์ของน้องหนุ่มสามารถปฏิบัติบางสิ่งเหมือนกระต่ายของหนูจ๋าหรือไม่อย่างไร เอ๊ะ เริ่มสับสนเหมือนกันไหมคะนักเรียน ไม่ต้องสงสัยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะที่สำคัญของน้องกระต่ายกันก่อนเลยค่ะ ลักษณะสำคัญของกระต่าย หนึ่ง เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ สอง หายใจได้ สาม เจริญเติบโตได้ สี่ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ กระต่ายสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ กินอาหารและน้ำได้ หายใจได้ ขับถ่ายได้ มีการเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ กระต่ายจึงเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ และลักษณะสำคัญของหุ่นยนต์นะคะ ได้แก่ หนึ่ง หายใจไม่ได้ค่ะ สอง เจริญเติบโตไม่ได้ สาม ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ สี่ เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวไม่ได้ค่ะ หุ่นยนต์เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวไม่ได้ กินอาหารและน้ำไม่ได้ หายใจไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต สืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ค่ะ ดังนั้นหุ่นยนต์จึงเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ ตอนนี้นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดบ้างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าทราบแล้วอย่าลืมไปทำใบงานที่สอง เรื่องสิ่งมีชีวิต และใบงานที่สาม เรื่องสิ่งไม่มีชีวิต โดยให้นักเรียนติ๊กนะคะว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต และระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแทรกรูปภาพใบงานให้นักเรียนดูนะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปนะคะ คุณครูขอให้ความหมายของคำสามคำค่ะ คำที่หนึ่ง การเจริญเติบโต ให้ความหมายไว้ว่า การที่ร่างกายมีขนาดใหญ่ขึ้น หรือสูงขึ้นค่ะ สอง การสืบพันธุ์ คือการเกิดลูก เกิดหลาน สาม การตอบสนองต่อสิ่งเร้า คือการแสดงออกของร่างกาย เมื่อถูกกระตุ้นโดยสิ่งเร้า โดยสิ่งเร้าอาจจะเป็นเสียง อุณหภูมิ แสง และการสัมผัสค่ะ หลังจากฟังคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะคะ เป็นใบงานที่สอง และใบงานที่สามค่ะ สำหรับวันนี้ครูคงต้องไปก่อน แล้วมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ